แหมช่วงนี้มีแต่เรื่องของครูบาอาจารย์เรื่องของโรงเรียนนี่มีเรื่องของครูอีกแล้วนะ
อืม ค่ะ
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ค่ะ
ตบเด็กด่าเด็กแบบงงๆครับ
เอ้า อืม
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นใน งานเกษียณอายุราชการของครู
ก็ไม่กี่วันมานี้เนาะ
แล้วเด็กๆก็เหมือนกับ ถูกคุณครูบอกว่าไปร้องเพลง ให้กับคุณครูวันเกษียณใช่ไหมคืรับ
อ ม
แต่ปรากฏว่ามีเด็กนักเรียนคนหนึ่งก็จะไปร้องเพลงให้กับครูนั่นแหละครับ
อืม
แต่ว่ามีครูคนหนึ่ง
ตัวเขาได้โพสต์อะไรบ้างไหมพี่
ด่าแกว่ามึงมาทำไมใครมึงมา กลับบ้านไปเลยนะแล้วใช้มือต
ใจเราไหมครับ
เอ้า
บหน้าอย่างแรงเลย เด็กนักเรียนคนนี้แกก็งงๆครับเอ้า
ตัวเราเอง
แล้วผมทำอะไรผิดครับเนี่ยผมจะมางานร้องเพลงให้คุณครูเกษียณอายุราชการนะฮะก็มีเข้าคิวรอร้องเพลงเด็กน้องเนี่ยอยู่ชั้นม.1 แล้วมาตบผมทำไมผมก็งงๆไม่เข้าใจจากนั้นก็มีครูอีกคนหนึ่งครับที่เห็นเหตุการณ์มาบอกว่าเอาให้น้องกลับไปก่อนก็แล้วกันนะ
อืม อืม อืม
ก็กลับบ้านเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ยายฟัง ยายก็บอกว่าเอ๊ะทำอย่างนี้ได้ยังไง นะ คนเป็นครูบาอาจารย์ทำแบบนี้ยังไงก็เลยไปเล่าเรื่องนี้ให้ผอ.ฟังผอ.ก็รับปากว่าจะจัดการให้ แต่ต่อมาก็มีครูผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกว่าเป็นภรรยาของครูผู้ชายคนนี้ นะครับที่ตบเด็กเนี่ยนะ มาพูดบอกว่า อย่าไปถือสาครูแกเลยเนาะ
อืม
เพราะว่าครูแกกำลังเครียดแกเพิ่งขับรถชนหมาที่บ้านตาย
อืม เอาแล้วมาลงที่เด็กเหรอ
อ้าวงงไหม
มันไม่สัมพันธ์กันนะ
มันเป็นเหตุเป็นผลกันไหมเนี่ย
เออ
อย่าไปถือครูเลยเนาะแกเครียดเพราะว่าแกชนหมาที่บ้านตาย
เออ เอา
และตอนนี้กำลังอยู่วัยทองด้วยแกเครียดแกมีวัยทองด้วย
เออเออ
ขอโทษแทนก็แล้วกัน
<laughs> อ๋อภรรยาขอโทษแทน
แต่ครูไม่ทำอะไร
แต่ครูตัวจริงอ่ะไม่มาขอโทษเองเออ
ฟังเด็กเขาเล่าให้ฟังครับ
อืม
เป็น แฟนกันครับมาคุยกับผมวันนี้ครับ
แฟนของครูที่มาตบเนี่ยนะ
ครับ
ครูผู้หญิงอะนะ
ครับ
มาคุยกับเราว่าไงครับ
มาคุยกับว่า คุณครู อาจจะอยู่ช่วงวัยทองเลยไม่ค่อยฟัง
ไวทอง
ครับ แล้วก็เสียใจก็ที่เหยียบหมาด้วยครับเหยียบหมา
อ๋อ
ที่ตัวเองเลี้ยงตายครับเลยไม่ค่อยฟังใครครับ
ใครเหยียบหมา
ครูที่โต๊ะผมเนี่ย
เหรอ
ครับ แต่ผมก็ว่ามันไม่ใช่เหตุผล
คือครูไปเหยียบหมาตาย
ครับ
อารมณ์เลยเลือดร้อน
ครับ แล้วก็วัยทองด้วยครับ
อยู่ในช่วงเสียใจ
ครับ แล้วก็วัย
นะทำนอง้ที่น้องพูดก็เป็นภาษาคล้ายๆภาษาโคราชบ้านฉันนี่แหละ
โอ น่าจะเป็นบุรีรัมย์ใกล้ๆโคราชเนาะอืม
ไกลๆโคราชไกลๆโคราชนะครับส่วนยายของน้องนะครับยายของน้องนี่ก็บอกว่าหลังจากหลานมาเล่าให้ฟังก็ตกใจครับเสียใจว่าทำไมครูถึงมาทำกับหลานแบบนี้
อืม
จริงๆก็น่าจะสอบถามเด็กก่อนเนาะไม่ควรจะทำอะไรที่มันรุนแรงถ้าหากหลานไปทำอะไรผิดก็ลงโทษไปก็ไม่ว่าแต่ว่าเด็กไม่ได้ผิดเนี่ยจะมาทำอะไรแบบนี้ผอ.ก็ขอโทษแทนครูแต่ก็รับปากว่าจะจัดการให้แต่ว่าจริงๆอยากจะให้ครูตัวจริงนั่นแหละตัวคนที่ทำนี่นะ
อืม อืม อืมอืม
มาขอโทษขอโพยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นไปได้ยังไง
อืม
ฟังคุณยายดูนะครับ
ก็ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นลูกหลานเองคนเดียวเราก็ขึ้นอื่นด้วยเลยก็อยากไม่ให้มีแบบนี้ ไม่ได้ว่าเจาะจงว่า หลานเองคนเดียว คนอื่นๆคือกันก็ไม่อยากให้ครูทุกคนไปทำแบบนั้น เพราะว่าถ้ามันผิดจริง ก็พูดกับพ่ออ๋ออยู่ว่าถ้าเขาผิดก็ ลงโทษก็ไม่ว่า เพราะว่าเขามีความผิดแต่เขาผิด แต่ว่านี่เขาไม่ผิดแต่ว่าเองก็อยากไม่อยากให้
โอ
โอ้ทำไมเรื่องเกี่ยวกับเด็กกับครูช่วงนี้มันเยอะเป็นพิเศษก็ไม่เข้าใจ
้ อืม นะ อ้าว
มีเรื่อง